คาตานะโคชิระเอะขนาดความยาวรวม หนึ่งร้อยสาม เซน ด้ามจับ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ทำจากไม้หุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีขาว พันด้วยผ้าสีดำตอกสองหมุดไม้ไผ่ ซึบะตัวนี้จะเป็นลายเสือลายเสือทำมาจากวัสดุโลหะอัลลอยวงกลมแบบนี้ ลายเสือสวยๆเลย ฝักดาบตัวนี้ทำมาจากไม้แท้ทำเป็นสีดำเงา พิมพ์ลวดลายตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็พันด้วยผ้าสีดำ ส่วนใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก T สิบ แท้แบบไม่มีร่องเลือดสันหนา แปด มิลเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำการพอกโคลนเผาไฟแล้วก็ขัดขุ่นนะครับ ตัวนี้ ขัดขุ่นเปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมใช้งานได้เลย นี่นะครับ ลายฮาร์มอนสวยๆแบบนี้ทำการขัดขุ่นครึ่งใบสันดาบตัวนี้เป็นขัดเงาเรียบร้อยปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิแท้ เปิดคม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมใช้งานได้เลย ตัวนี้นะราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ใครสนใจใครอยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับ